ไม่ช่วยเลย
ครับผมช่วยรักษาให้หายครับ เปิดได้ยัง
เปิด
ช่วยรักษาให้หาย เขาเป็นโรคมะเร็งที่ปอดและที่ปอดก็ดีขึ้นแล้ว เห็นหมอบอกว่าลามขึ้นที่หัวศีรษะครับ นิดหน่อยครับตอนนี้ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นตัวคนป่วยหรือเป็นสามีของน้องจูบิวตี้ค่ะ
เป็นวีระเดชสามีน้องจูบิวตี้ครับ
อ๋อ เป็นคุณวีระเดชเนาะ แต่ว่าตัวผู้ปฏิบัติเนาะ ไม่ได้เข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
เจ้าค่ะ
ชื่อนายชายเข้ามาแล้วครับ
แต่ไม่ได้เข้ามาในจิตตภาวนาใช่ไหมคะ
ตอนนี้น้องธัญญาสิทธิ์เข้ามาแล้วค่ะเข้าตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ น้องใช่
น้อง
คุยกับกี่วันน้อยค่ะ
น้องชายเปิดไมค์
เปิดกรุณาเปิดไมค์หน่อยค่ะ
ค่ะ คุณชายเปิดไมค์ คุณชายอยากอัญเชิญตะข่ายยาน พ่อใหญ่ ไหมคะ หรือว่าคุณชายไม่ได้ยินพี่วันหรือเปล่า
ไม่ทราบว่าหลับหรือยังนะคะ
น้องชายน้องปูอยู่ไหมครับ น้องปูอยู่ไหมน้องชายอยู่ไหมครับได้ยินไหมหลับไปหรือเปล่า
น้องปูอยู่ไหมคะหลับหรือยังคะ
เหนื่อยหรือเปล่า มีชื่อคุณธัญสิทธิ์นะ เสื้อสี เหลืองๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ วันไหนที่น้องเขาเข้ามาได้ จะให้เขา นะ ถามเอง เนื่องจากว่า ตัวพี่วันเองนะคะ ก็อยากที่จะช่วย ส่วน ตัวคุณธัญสิทธิ์เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่อนุญาตแล้วก็สามารถสื่อสารได้นะ ตรงนี้ถ้าน้องพร้อม วันไหนก็ที่เป็นการปฏิบัติธรรมเนี่ย ขอให้น้องธัญสิทธิ์เนี่ยเป็นผู้อนุญาตเองดีกว่าเนาะ เพราะว่าในบางเรื่องเนี่ย มันเป็นเรื่องที่อันเนี้ย พี่วันก็อยากจะบอกนะว่ามีพี่คนหนึ่ง นะคะ พี่สมสุขนิราชภัยนะคะ ก็จะมีประสบการณ์โดยตรง นะคะ ซึ่งอันเนี้ยอยากจะให้พี่สมสุขเนี่ยนะคะ ได้ให้เป็นวิทยาทานนะคะ เพราะว่าพี่สมสุขเนี่ยผ่านการดูแลพี่ยงยุทธมา แล้วก็พี่วันเนี่ยได้รับการแจ้งมาจากน้องนุ่นนะคะ ที่ช่วยประสานตรงนี้ให้ จนกระทั่งรู้ว่าพ่อจะมารับ แล้วก็ตอนนั้นรู้แต่ว่าท่านให้อดทนอีกแป๊บเดียวนะ แล้วก็รู้สึกว่าพี่สมสุขก็แสดงธรรมนะคะ แล้วพ่อก็ให้พี่สมสุขเนี่ยเอาคาถาจิเจรุนิเนี่ยให้กับพี่ยงยุทธ แล้วก็บอกว่ารอแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวพ่อจัดทีมจะมารับละนะ ออกจากสอนธรรมปุ๊บเนี่ย ก็รู้มาจากน้องนุ่นนะคะ ว่าพี่สมสุขบอกว่านะ พ่อมารับพี่นะคะ ยงยุทธแล้ว อันนี้คือเป็นเรื่องของภายในกลุ่มนะ อันนี้ถ้าพี่สมสุขยังอยู่พี่สมสุขพอบอกได้ไหมเอ่ย พี่สมสุขนิราชภัยนะจะได้เป็นวิทยาทานช่วยน้องธัญสิทธิ์จ้ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่สมสุขทำยังไงคะ
อ๋อ ทำยังไงคะตอนดูแลสามีหรือยังไงคะ
ทั้งดูแลทั้งอธิษฐานจิตนี่แหละ
อ๋ออธิษฐานจิต
แล้วก็สอนธรรมพี่เขายังไง
คือ ค่ะ
เชิญค่ะพี่
ก็ตอนนี้ตอนใหม่ๆเขาก็ยังรู้สึกตัวดีค่ะก็อธิบายให้ฟังว่าร่างกายเรามันก็ไม่มีอะไรที่แท้แน่นอนอะไรแบบนี้ให้เขาทราบว่าเกิดแก่เจ็บตายอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นของธรรมดาให้เขายอมรับให้ได้ก่อนแล้วตอนแรกเขาก็ยังไม่ค่อยปฏิบัติเท่าไหร่ตอนหลังก็นำพาเขาสวดมนต์กับท่านพ่อเรื่อยๆฟังเรื่อยๆ
อืม
เขาก็จิตใจเขาก็ดีขึ้นเข้าใจในเราที่เราพานำปฏิบัติบ่อยๆทุกๆวันค่ะจนเขาอิ่มเหมือนกับว่าพอรู้แล้วว่าทำใจได้อะค่ะก็สบายก็
อืม ตอนนั้น
สอนก็เรื่องจิเจรุนิบ้างค่ะเรื่อยๆ
ตอนนั้นพ่อใหญ่พูดถึงพี่ยงยุทธยังไงคะ ตอนที่พี่มาขอใช้ตะข่ายยานผ่านน้องนุ่นแอดมินจ้ะที่ส่งมาหาพี่วันเนาะ
ค่ะ
พ่อบอกยังไงนะ
บอกยังไง เอ่อ อธิบายไม่ค่อยเป็นนะคะพี่
พ่อบอกให้อดทนอีกแป๊บเดียวจะมารับใช่ไหม วันที่พี่ขอ
ค่ะค่ะ
เข้าถึงบารมีพ่อถูกไหม แล้วจากนั้นเนี่ยไม่กี่วันเนาะประมาณ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่กี่วันท่านก็มารับเลยเนาะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณเนี้ย
เพราะตอนนั้นทุกคนก็พี่ รู้สึกถ้าพี่วันจำไม่ผิดน้องนุ่นจะพยายามบอกว่า สงสารพี่สมสุขเพราะว่าพี่สมสุขน่ะเห็นว่าต้องดูแลพี่ยงยุทธ
ค่ะ
ประมาณว่าป่วยหนักว่าอย่างนี้ นะ แล้วก็
ค่ะ ตอนแรกขออนุญาตนะคะ ตอนแรกเราอธิษฐานสวดมนต์กับหลวงพ่อก็เหมือนกับว่าให้ร่างกายหาย จากการเป็นโรคมะเร็งอะไรแบบนี้แต่ต่อไปร่างกายคือร่างกายเขาไม่ไหวแล้วเราก็เลยต้องอธิษฐานต่อว่า ถ้าจะ อะไรนะ ถ้าจะตายก็ขอให้ตายอย่างรวดเร็วไม่ต้องทรมานร่างกายจนเกินไปแบบนี้ค่ะ คือเจ้าตัวเขารับได้ก็เลย บอกเขาไปแบบนี้ค่ะ และท่านพ่อก็ทราบว่าในเมื่อร่างกายไม่ไหวแล้วก็คือ ยอม ยอมไม่ยอมยอมยังไงอะ ยอมรับค่ะ
ถ้าไงก็ขอบคุณนะคะ ที่พี่สมสุขพยายามอธิบายจนนะคะคู่บุญบารมีนะคะณตรงนั้นเนี่ย ที่รู้มาคืออายุไข คือ อาจจะหลายๆอย่างด้วยเนาะตอนนั้นเพราะว่าพี่สมสุขก็ร่วมปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็ จนกระทั่งนะคะ วันหนึ่ง นะคะ ก็ เหมือนพ่อใหญ่บอกอะค่ะก็ไม่ใช่มีเฉพาะ พี่ยงยุทธนะคะก็จะมีอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น นะคะ คุณพ่อสิบเอกคำไผ่ชนมาสุขตัวเนี้ย คือท่านต่อสัญญาณมาเลย ว่าท่านจะมารับแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ให้บอกครอบครัวอันนี้เป็นเรื่องที่ว่าลูกๆในบ้านนิพพานนะคะ ที่เรารู้ๆกันแต่ตอนเนี้ยถ้าน้องจูบิวตี้เนี่ย ถ้าเมตตาต่อไปเนี่ย ก็ ให้นะคะถ้าคุณธัญสิทธิ์เนี่ยยังพูดได้สมมุติยังพูดได้นะคะ ให้เข้ามา เพื่อที่จะนะเชิญพระตะข่ายยานเลยเพราะบางทีเนี่ย ยังมีครั้งหนึ่งเนี่ย ท่านอาจารย์นะคะ ท่านผอ.บุตรนะคะ ท่านผอ.บุตรเนี่ย เคารพพ่อมากเพราะว่าหนึ่งนะคะ พี่วันอยู่ที่บ้าน ท่านก็อยู่ที่โรงเรียน นะแล้วอยู่ดีๆได้รับข่าวหนึ่งนะคะ สิ่งที่อาจารย์ไม่สามารถไปหา ไปเยี่ยมพ่อได้หรือว่าไปเดี๋ยวนั้นสิ่งที่อาจารย์ต้องการก็คือพึ่งพ่อใหญ่นะคะแล้วก็ สิ่งที่พ่อใหญ่เนี่ยถ้าพี่วันจำไม่ผิดนะ บอกอาจารย์ว่า อย่าขอต่ออายุเลยลูกเพราะว่า อายุไข ของพ่อหวดเนี่ย หมดลงแล้ว และ ถ้าบุญของลูกมีจะต่อพ่อต่อให้ได้นะแต่ต่อไปแล้วเนี่ย จะมาใช้ร่าง เหมือนปกติที่เคยเป็นไม่ได้แล้ว ก็คือว่านะ จะติดเตียง อันนี้คือเป็นสิ่งที่เฉพาะพี่วันกับท่านอาจารย์บุตรนะที่ตรงเนี้ยเราก็เลยตั้งแต่นั้นเนี่ย พี่วัน ก็ นะคะ ที่รู้ก็คือว่าส่วนใหญ่จะเป็นสายเลือด นะสายเลือดตัวเนี้ยมาขอ เปิดกรรมให้ประมาณเนี้ยเขาเรียกเปิดกรรมเราก็เลยต้องรีบ คุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์ ขอแสดงความเสียใจนะเนื่องจากว่าสัญญาณมันเป็นอย่างนี้ถูกผิดยังไงพี่วันได้แต่กราบขออภัยเพราะว่าอาจารย์ต้องการ พ่อเป็นที่พึ่งนะคะ จากนั้นเนี่ย นะ อาจารย์ก็เหมือน นะคะ ก็ต้องทำตามที่พ่อใหญ่บอกนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยพ่อใหญ่ก็จะบอกว่า พ่อใหญ่มารับ พ่อหวดเนี่ย ไปฝึกฝนต่อนะคะตรงเนี้ยเป็นอะไรที่เหมือนกับเราเป็นลูกๆอะค่ะ ท่านจะดูแลในสิ่งที่เราอธิษฐานจิตเพียงแต่ว่าบางครั้งอะน้องเขาอาจจะแบบว่าได้จิตที่มีพลังแหละรับรู้ว่าเป็นอย่างนี้แหละแต่บางทีอะ ขอให้พี่วันเนี่ย เชื่อมตะข่ายยาน อาจจะเป็นเพราะพี่วันเนี่ยทำงานให้พ่อมานาน แล้วสองเนี่ย อาจจะมีบ้างทั้งผิดและถูกคำว่าทั้งผิดและถูกอ่ะ คือบางครั้งเนี่ยพี่วันก็จะเหมือนที่บอกอะค่ะว่า ถ้าเกี่ยวกับอายุไข ถ้าเกี่ยวกับการช่วยเหลือแล้วแบบว่าตัวนี้จะช่วยยังไงส่วนใหญ่เนี่ยนะ บางทีท่านพูดไม่เหมือนกัน ในการที่นำเสนอตัวเนี้ยพี่วันก็เลยกราบขอบคุณนะคะ พี่สมสุขเนี่ย คือเป็นอะไรที่เหมือน ตอนแรกคือ ก็อยากให้เนาะเพราะว่าทุกคนก็อยากที่จะมีอายุขัยที่ยืนยาวแล้วก็จะต้องไม่เจ็บป่วยแต่ถ้ามันเหมือนต้องเปลี่ยนแผน เนี่ยพี่สมสุขเขาก็เปลี่ยนแผนเป็นการที่ต้องรีบมาสอนธรรมรีบมาอธิบายแล้วก็รีบในการที่นะ ถ้าพี่วันเนี่ยจำไม่ผิด นะคะ อย่าต่ออายุนะลูกคือถ้าต่อน่ะพ่อต่อให้แต่ความลำบากจะเกิดขึ้นกับทั้งสองคนนะคะนี่คือสิ่งที่พี่วันก็นะไว้ให้คุณธัญสิทธิ์เนี่ย นะคะ สามารถ ที่จะนะคะ ได้รับญาณ บางอย่างเพราะในบางอย่างเนี่ยถ้าพอที่จะฟังได้รับรู้ได้อะเขาจะเกิดอาการที่เขาเรียกว่ารับกระแสตรงนี้อาจจะเกิดการดลจิตดลใจในบางอย่างได้นะคะพี่วันก็เดี๋ยวขอเป็นนะคะให้น้องๆร่วมกันทำจิตตภาวนาก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรนะคะถ้าพ่อใหญ่สะกิดมาเดี๋ยวพี่วันก็จะทำตามสัญญาณเท่าที่จะทำได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องบิวตี้แล้วก็ขอบคุณน้องจูบิวตี้แล้วก็พี่วีระเดชด้วยนะคะที่เมตตาให้นะคะ คุณ นะคะธัญสิทธิ์ได้มีโอกาสเข้ามาสร้างบุญกุศลแล้วก็มีโอกาสที่จะนะคะ อัญเชิญพระตข่ายยานท่านอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณสำหรับแบบเพื่อนกัลยาณธรรมที่นะคะมาบอกวิธีในการที่นะคะอธิษฐานจิตแล้วฝากจิตแล้วก็ในที่สุดพระบิดาเนี่ยนะท่านเมตตาเสมอกับลูกๆนะเพียงแต่ว่าลูกอ่ะ ตัดสินใจหรือยังว่าจะกลับกับพ่อแค่นั้นเองถ้ายังไม่ตัดสินใจท่านก็ปล่อยให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตได้ต่อไปแต่ถ้าตัดสินใจแล้วเนี่ยอยากกลับท่านก็นะ ขอให้ช่วยงานเบื้องบน เพื่อเหมาะกับการยกจิตนะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยนะที่พ่อใหญ่ดูแลทีมของผู้ใหญ่ดูแลเนี่ย มักจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้น แต่เพียงแต่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาจะเอามาพูดบอกหรือไม่พูดแค่นั้นเองนะคะวันนี้ก็กราบสวัสดีนะคะ